มื้อนี้จะเอาสมบัติพ่อใหญ่ไปแลกเงินซื้อแนวกินนะคะทุกคน เบิ่งว่ามื้อนี้นะจะขายสมบัติได้หลายปานใด มื้อนี้เมื่อยเมื่อยค่ะทุกคนนอนเบิดมื้อเลย นอนหัวกะตื่น มื้อนี้น่ะบ่ได้เวียกดอกค่ะทุกคน เก็บเศษไม้เศษอิหยังออกจากข้างบ้านแล้วแล้วก็พักผ่อนขึ้นไปนอนนะคะ นอนก็นอนบ่หลับดีดอกค่ะทุกคน เที่ยวหลับเที่ยวตื่น เพราะว่าหลานพ่อใหญ่ฝรั่งมาเล่นนำเลานะคะ แล้วก็พากันเว้าเสียงดัง แล้วข้อยก็เลยนอนบ่ค่อยหลับ ไปค่ะ เราไปขายของฮ้างกันนะคะ สมบัติล้ำค่าของพ่อใหญ่ รถก็บ่ได้ล้างหรอกค่ะ ว่าจะล้างรถยามใดก็เมื่อยหลาย ร่างกายยังเป็นเวลาไทยอยู่นะคะทุกคน Yeah, very fin. Jättefina.
Ja.
Maybe nästa år vi kan göra så då, så det.
Mm.
Samma skoj.
No, but you not take picture of them.
รถแปลงแปลง
Why is people with school?
Julmust.
อ๋อ
Ah.
ทุกคนก็ลืมให้ทุกคนเบิ่งว่าข่อยขายของฮ้างได้เงิน100กว่านะคะ แล้วทีนี้ก็เลยไปซื้อของ
Hur mycket kostar han I don't see.
500 400 komma.
Nej. Oj.
I have a receipt in my email.
Mm, ja.
Ja. พ่อใหญ่เราถามว่า
Då hade jag fått vänta, jag kunde inte köra bil och det där, det var det värsta jag varit med
พ่อใหญ่ถามข่อยว่าเธอซื้อของบ่จักบาท
Mm.
อยู่นี่นะเบิด400กว่านะคะแต่ว่าไปขายของฮ้างได้เงิน118 118โครนนะคะเลยเติมเงินไป305โครนนี่แหละค่ะ Alla allting jättedyr honey.
Ja, jag ser.
Ja, se 400 กว่าได้หน่อยๆนะ
Jag ser ketchup 34 kronor. Ikea 15.
Ja. <laughs>
Jättekonstigt.
อ๋อ det är jättedyr.
Men det är en stor flaska.
อืม
It's a big bottle.
ไปค่ะทุกคนบัดนี้เฮาเมียบ้าน
Ja, det är tur att vi
Yeah, allting
har lite kött hemma. Kött.
อ๋อ Allting jättedyr dyr dyr.
Ja. Ja.
ของทุกอย่างแพงคักนะคะวันนั้นหันคุยกับเฒ่าแก่แล้วดีใจ
Visst. Ja.
ดีใจว่า ข่อยกลับคืนมา
Det ser billigare Va?
Ich get
Jaha, du pratar med henne?
Nej, jag inte gå in bara handla.
Mm.
Jag ska jobba med henne på
Måndag.
nej, måndag vid Lasse också.
Jaha, det är Lasse, du och Greta.
Ja.
Ja.
ของแพงคักแน่ค่ะทุกคน ตอนคุยกับเฒ่าแก่ก็อยากอายแล้วนะคะคันจะเอากล้องมาถ่ายรูปก็เลยบ่ได้ถ่าย
But we fix, we don't buy so much anything.
No, see, we buy bara lite is nästan 500.
Ja, men vi köper ingen mat, bara godis, <laughs> Coca-Cola, chips, bananer, frukt.
อ๋อ อ่าของแพงคักแน่ พ่อใหญ่ฝรั่งมาถามเฒ่าแก่ข่อยนะคะว่าช่วงนี้นะขายของดีหรือเปล่าคือบ่ใครมีคนเห็นลูกค้าเขาสั่นค่ะเฒ่าแก่ได้ว่า ลูกค้าค่ะบ่ใครมาซื้อของค่ะจอบมาเอาตั้งแต่ยามแลงนะคะคือยามแลงก็จะมีสินค้าลดราคาจังซี่ล่ะค่ะลูกค้าก็จะ มาซื้อของลดราคาไปกินนะคะเพราะว่า ของทุกอย่างแพงมากๆเลยนะคะ
Får du ta ut potatis?
Yeah, because it's like wanna to put there.
Kasta Ja.
Yeah.
Oj.
มื้อนี้แดดแจ่มๆค่ะทุกคน
Stopp. Parkera nu.
ปาแกระ
Ja, parkera. Oj.
โอ้ย โอเค Yeah, very fin weather. ค่ะทุกคนมื้อนี้ข้อยว่าสิตำบักหุ่งกิน <laughs> ทอดไข่กับตำบักหุ่ง เป็ด
Nej.
โอเค เบิ่งค่ะทุกคนนี่ของได้ซ้ำนี่ล่ะได้ขนมปัง ได้อันนี้แต่ว่าได้เบียร์สองป๋องแล้วพ่อใหญ่แล้วเปิดแล้วป๋องหนึ่ง นี่แหละค่ะทุกคน400กว่า แพงคักแพงแหน่ อันนี้มีหาน้อย <laughs> ตามจริงข้อยกินนมบ่ได้ดอกค่ะทุกคนซื้อมาให้พ่อใหญ่เพราะว่าข้อยแพ้นมนะคะ แล้วก็จะกินนะ ส้มเขียวหวานนี่ล่ะ เดี๋ยวตำบักหุ่งกินเนาะค่ะทุกคน ตำบักหุ่งกับทอดไข่ดอก ปลากระป๋องก็ยังอยู่ดอกค่ะ ไส้กรอกก็มี ฮอทดอกนั่นน่ะค่ะฮอทดอก แต่ว่าฮอทดอกบ่กินดอกสิกินทอดไข่ดีกว่า มีดสองคมก็เอามาแต่บ้านเฮาล่ะค่ะทุกคน คือบ่มีผักกินกับตำบักหุ่งเนาะบ้านน่ะ เดี๋ยวตำเสร็จแล้วจังก็สิโชว์ให้ทุกคนเบิ่งนะคะ ว่าตำบักหุ่งข่อยสิเป็นตาแซ่บหรือเปล่าข่อยก็จะใส่น้ำปลาร้าของคุณพี่อ้อยนี่นะคะที่ให้ข่อยมา เปิดเบิ่งก่อนว่าเป็นยี่ห้ออิหยังนะคะ พี่อ้อยเราแพ็คให้มาดีดีค่ะ น้ำปลาร้าแม่ทองนาคว่าซั่นค่ะทุกคน นี่ล่ะก็สิใส่น้ำปลาร้าของพี่อ้อยเนี่ยนะคะ เดี๋ยวเสร็จแล้วก็จะโชว์ทุกคนเบิ่งนะคะ น้ำปลาร้าหอมหอมค่ะ หอมค่ะ ตำบักหุ่งเสร็จแล้วค่ะทุกคน แล้วก็ไข่ดาวใส่ซอสนะคะ ข่อยขี้คร้านตีไข่นะคะ มักง่ายมื้อนี้ก็เลยทอดไข่ดาวแบบนี้ มาค่ะทุกคน บัดนี้มากินตำบักหุ่งทอดไข่ดาวแล้วก็มีผักกะหล่ำเหี่ยวอยู่นี่นะคะ กับข้าวเหนียวนึ่งแต่มื้อเช้านี่นะคะ มื้อเช้านี่นะกินบองปลาร้าพี่อ้อยนั่นแหละค่ะ มาค่ะ มาบาดนี้ ตำบักหุ่งข่อยใส่มะขามเปียกนะคะ จริงๆแล้วก็มีมะนาวสีอยู่ค่ะ แต่ว่าแฮ่งอยากใส่มะขามเปียก กินคำใหญ่ๆเลย ไข่ดาว ไข่ดาว ทุกคน ไข่ดาวใส่ซอสดำ แซ่บ ตอนนี้ 4 โมงแลงแล้วค่ะ โอ๊ย ข้าวเหี่ยปาก ขอโทษนะคะ น้ำปลาร้าหอมๆค่ะ เกลี้ยงเลยค่ะทุกคน แซ่บค่ะ แซ่บคักแซ่บแน่ค่ะ ค่ะ กินตำบักหุ่งอิ่มแล้วก็มาคุยกันทักทายกันคือเก่านะคะ ก่อนอื่นข้อยต้องขอกราบขอบคุณ FC ทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปในช่องของมาดามบ้านนอก แล้วก็เขียนคอมเมนต์ส่งกำลังใจ ส่งพลังบวกมาให้มาดามบ้านนอกสู้ชีวิตในต่างแดนนะคะ ตาข้อยน่ะยังบ่หายดีดอกค่ะ ก็จะเป็น เมียกๆ เปียกๆ อยู่นะคะ ข้อยก็จะทาครีมแต่ยามมื้อคืนนะคะ แต่ว่ามื้อวานนี่ทาถึงยามมื้อเช้ากับยามมื้อแลง แต่มื้อนี้นะคิดว่าจะทาแต่ยามมื้อแลงต่อครั้งเดียวนะคะ เพราะว่ายามมื้อเว็นมันเป็นเปียกๆ เมียกๆ นะคะ ทุกคน มันเป็นบ่สะดวกสบายนะคะ เป็นจื้นอึจื้อนะคะ <laughs> นะคะ แต่ก็ยังบ่ทันได้หายดีนะคะ ก็เป็นทั้งสองข้างล่ะค่ะ แต่ว่าข้างนี้ก็จะเป็นหลายกว่านะคะ มื้อนี้ก็พาทุกคนไปขายของห้าง แล้วก็ซื้อของกินของใช้มานิดเดียวเองนะคะ เพราะว่าของแพงมากนะคะทุกคน แพงหลายคัก แล้วเฒ่าแก่ก็บอกว่าช่วงนี้นะขายของบ่ดี เพราะลูกค้าก็จะมาซื้อตั้งแต่ของลดราคายามมื้อแลงนะคะ นั่นล่ะค่ะ ข้อยก็ยังบ่ทันได้คุยกับเฒ่าแก่เกี่ยวกับร้านค้าที่จะขายดอกค่ะ ก็มื้อวันจันทร์ข้อยก็ไปทำงานปกติ ก็คงจะได้ถามเพิ่นเบิ่งนะคะว่าไปฮอดไสแล้ว อิหยังประมาณนี้นะคะ ค่ะ วันนี้เราก็คุยกันจิปาถะทักทายกันธรรมดานะคะ ค่ะ ก็หลายๆคนนะคะ FC นะคะ ที่ข้อยต้องขอกราบขอบคุณงามๆนะคะ ที่เข้ามาเป็น FC ใหม่นะคะ เพราะว่าจากการที่ข้อยไปอ่านคอมเมนต์นะคะ ก็พากันไปเบิ่งคลิปเก่าๆของข้อยนะคะ เพราะว่าอยากรู้ว่าความเป็นไปเป็นมาของข้อยเป็นจั่งใดนะคะ เป็น FC ที่น่ารักมากๆนะคะ ที่เข้ามาติดตามแล้วก็ย้อนไปเบิ่งคลิปเก่าๆ จนรู้จักตัวตนของมาดามบ้านนอกนะคะ ข้อยต้องขอกราบขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่เอ็นดู ที่ชื่นชอบชื่นชมในคลิปที่มาดามบ้านนอกที่ข้อยนะได้ถ่ายทอดออกมาเกี่ยวกับเรื่องราวชีวิตนะคะ ข้อยรับรองนะคะว่าเรื่องราวชีวิตที่ข้อยถ่ายทอดออกมาทั้งหมดนะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงในตัวตนของข้อยนี่นะคะ บ่ได้แปลง บ่ได้แต่งเรื่องขึ้นแต่อย่างใดนะคะ เป็นเรื่องราวเหมือนละครน้ำเน่าเลยล่ะค่ะทุกคน แต่ตอนนี้นะก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็เข้าที่เข้าทางนิดหน่อยแล้วนะคะ ตอนนั้นก็ที่เว้าเรื่องราวเกี่ยวกับพ่อใหญ่ฝรั่งก็เป็นการนินทาสามีนะคะ แล้วก็ต่อมาก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่พ่อใหญ่ฝรั่งกับข้อยเลิกกัน แล้วข้อยก็ออกไปอยู่อพาร์ตเมนต์นะคะ แล้ว FC ก็ไปติดตามเบิ่งนะคะ เฮ็ดให้ข้อยปลื้มใจมากนะคะ ที่อยากรู้เรื่องราวของข้อยในอดีตนะคะ ค่ะ ก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้มาดามบ้านนอก Life in Sweden ค่ะ ค่ะ แล้วก็มี FC หลายท่านนะคะ ที่ทักข้อยว่าพอมาอยู่ประเทศสวีเดนก็รู้สึกจะเป็นสาวขึ้นนะคะ ก็คงจะเป็นเพราะอากาศนะคะ ตอนที่ข้อยอยู่เมืองไทยนะคะ อยู่ 5 อาทิตย์นะคะ ข้อยมีความรู้สึกว่าผมข้อยน่ะแข็งกระด้างมากเลยค่ะทุกคน แล้วพอข้อยมาประเทศสวีเดน ผมข้อยก็เป็นสลวยกลับคืนมาคือเก่านะคะ ข้อยสังเกตเบิ่งว่าอาจจะเป็นเพราะน้ำนะคะ เพราะว่าน้ำบ้านเฮาก็จะมีคลอรีนหลายนะคะ แต่ว่าอยู่นี่นะเป็นน้ำธรรมชาติ เป็นน้ำประปาที่บ่มีผสมคลอรีนนะคะ ก็เลยเฮ็ดให้ผมดูเงาแล้วก็ดูสลวยนะคะ ตอนที่ไปอยู่เมืองไทยนะคะ ทุกคนต้องสระผมแทบจะทุกมื้อเลยนะคะ เพราะว่าฮ้อนแล้วก็หัวจะมัน หนังหัวจะมัน แล้วก็ผิวพรรณจะมันมาก ข้อยอาบน้ำมื้อละสามเทื่อเลยค่ะอยู่บ้าน เพราะมันฮ้อนคักๆนะคะ แล้วเวลาที่สระผมแป๊บเดียวก็แห้งนะคะ ขนาดบ่ได้เป่า มาอยู่นี่น่าจะต้องเป่าผมนะคะ ขนาดเป่าผมนะ ผมก็ยังดูเป็นสลวยนะคะทุกคน เพราะว่าถืกความร้อนนะ ปกติแล้วถ้าถืกความร้อนนะ ผมก็จะเสียนะคะ แต่อยู่บ้านเฮาขนาดบ่ได้เป่า ผมก็เป็นกระเจิง เป็นแข็งกระด้าง เป็นฟู เป็นดูบ่ดีเลยค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นนะก็สรุปก็คืออากาศแล้วก็น้ำอยู่ประเทศสวีเดนก็จะดีกว่าบ้านเฮาหลายมากๆเลยล่ะค่ะต่างกันคักแน่ค่ะ ค่ะทุกคนคะมื้อนี้ก็จะขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะมื้อนี้ก็พาทุกคนน่ะไปขายของฮ้างขายสมบัติของพ่อใหญ่นะคะแล้วก็ซื้อแนวมากินเล็กๆน้อยๆนะคะค่ะก่อนจะจากกันขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญอย่าเจ็บอย่าจนนะคะคุณพระคุณเจ้ารักษาเทวดาคุ้มครองทุกคนนะคะเอาไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามบ้านนอกด้วยนะคะ ข่อยลืมขอบคุณ FC ทุกคนนะคะขอกราบขอบคุณ FC ทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะที่ไปส่งกำลังใจให้น้องแบมลูกสะใภ้ของข่อยนะคะตอนนี้น้องแบมนะกะผ่านกฎ สองขั้นตอนนะคะก็คือผู้ติดตาม 1,000 คนแล้วก็ยอดชั่วโมง 4,000 แล้วนะคะตอนนี้น้องแบมก็กำลังสะสมเหรียญนะคะก็คาดว่าคงจะอีกบ่นานนะคะอีกประมาณเดือนหนึ่งก็คงจะได้รับพินนะคะค่ะขอกราบขอบคุณงามๆนะคะที่ให้ความรักและความเมตตาต่อน้องแบมลูกสะใภ้ของมาดามบ้านนอกนะคะค่ะเอาไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย